สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการนะคะ เก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า ของน้องแล้วนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระนอนนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระนอนนะคะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พระนอนนะคะ จะมีรอยลางๆนะคะ เหมือนปั๊มตาไว้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระหูยานนะคะ เป็นพระหูยานนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นพระ เป็นพระศิวรีนะคะ เป็นพระศิวรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ด้านหลัง เป็นหลังเรียบปกตินะคะ ไม่มีปั๊มตานะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญเสมานะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็น พระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระครูสมุทรนะคะ บุญญาคมนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระนาคปกที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ พระนาคปกที่ระลึกครบ แปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหน้าเสือนะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ชื่อรุ่นมหาราบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ
เอาก่อนนอนแล้วนะ
ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เนื้อผิวคล้ายๆเนื้อตะกั่วนะคะ เป็นออกสีเทาๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ชื่อรุ่นมหาปราบนะคะ ชื่อรุ่นมหาปราบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ ปีสองพันห้าร้อย องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ พระสมเด็จขี่พญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญนะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ เหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังฉอชิงนะคะ หลวงปู่ทวดองค์นี้ด้านหลังฉอชิงนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จสามชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระ นาคปกนะคะ พระนาคปกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เหรียญเสือหัวขาดนะคะ หลวงพ่อไฉนนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่ออะไรน้องไม่รู้จักนะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเพิ่มนะคะ หลวงพ่อเพิ่มนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ ศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างถวายนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ ปีหนึ่งสอง รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังศูนย์ห้านะคะ หลวงปู่ทวดหลังศูนย์ห้านะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแจงนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นสมเด็จเจ้าพระโคะนะคะ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะ จังหวัดสงขลา องค์นี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังหลวงพ่อทิม งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เหรียญเสมานะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ มีทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ